ผมรับประกันได้เลยว่าฉีเนี่ยโหดสุดใน offlane แล้วนะครับ มีใครมาไหมน้องเอาแหวนมาพอดีแหวนน้องเรียบร้อยครับผมโดนลัดไปหนึ่งช็อตมาดิมาดิปั๊บปั๊บโบะบะซัมเบ้โบะบะซัมเบ้เรียบร้อยอือหือเอาสลิมอยู่นี่โอ้โหแต่สองตัวว่ะเกือบโดนออกเอาไอ้นี่มันห้าวไอ้นี่มันห้าวมาดิน้องมาดิน้องเรียบร้อยเฮ้ยแบทแมนเราโดนมาดิจะทำอะไรเพื่อนผมจะทำอะไรเพื่อนผมมามาเรียบร้อยเอมิลี่มาทำไมน้อง จะเอาอีกรอบปะล่ะบอกเลยว่าใครมัน God of Lane ตัวไหนมัน God of Lane มาดิ มาดิมาดิผมสไลด์อย่างเดียวครับผม
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, a shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
เรานะครับจะเอาฉีมา offlane นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเอาไปฟาร์มป่ามันไม่ได้ตรงตำแหน่งแล้วเราไม่เคยเอามาเล่น offlane นะครับผมผมรับประกันได้เลยว่าฉีเนี่ยโหดสุดใน offlane แล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง damage ของฉีเนี่ยก็คือแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วน mana เนี่ยใช้น้อยมากเท่าที่ผมเล่นมันรู้สึกว่าฉีเนี่ยมันใช้น้อยมากผมลองเอาไปเล่นและรอบนึง mana เนี่ยมันใช้ได้แบบใช้น้อยน้อยน้อยมากเลยเพื่อนๆมันโหดสุดใน offlane และมันโกงด้วยถ้าเราแบบชำนาญนะผมมา เดี๋ยวเราไปเจอ
I must carry on my ancestors' legacy.
offlane กับ แอมมี่ มาดูครับผมเวลหนึ่งผมก็จะเอาเลยนะดูดิมันได้ตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะผมฉีดูดิมามาถ้า skill สองผมมาทัน น่าจะตาย แต่ผมคิดไว้แล้วว่าผมต้องปล่อยมันไง เพราะว่า skill สองมันไม่ทันหรอกมัน flick ไปวิเดียวมันมันก็หายแล้วเพราะว่าเราไม่มี skill อะไรเบรกมันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาเหรอมันจะเอาเหรอผมสู้ได้นะ กด flick รอกัน เผื่อมันพุ่งเข้ามา คือเมื่อกี้ผมสู้ได้เว้ย แต่ยังไม่อยากสู้ มา ผมพร้อมแล้ว
Sometimes a fight
เนี่ยดูดิ
beats an argument.
ดูดูเลือดดูเลือดมันเพิ่มแบบเพิ่มเยอะมากเลยนะผมนี่เพิ่งเวลสามเองมันเพิ่มไวตั้งแต่เวลหนึ่งเลยจริงๆอ่ะ เนี่ย mana ก็ใช้ไปแบบ ผมไม่ไม่เปลืองอ่ะคือมันโกงโกงสุดๆอ่ะมาดิมาดิมาดิอุ้ยเรียบร้อยครับผมอืมนึกว่าจะได้ตัวโดน
Is decided before the fight even started.
ตันก่อน มาเป็นไง อันนี้เพิ่งหนึ่งนาทีเองนะครับผม จะสองนาทีอ่ะตีไปเป็นสองนาทีแล้วกัน อันนี้ผมก็วิ่งมาเก็บเลือดที่ป้อมกลางนะเพราะว่า จะได้ไม่ต้องแบบไปฟาร์มเยอะแล้วถ้าเราไปมัวแต่แบบเก็บเลือดกับ creep มันมันเสียเวลานะครับ
Sometimes.
เราไปเก็บเลือดกับ creep มันเสียเวลามาตีมังกรต่อเลยเอ้ยตี dark น่าจะได้ dark อยู่นะผม เฮ้ยแอมลี่มา มาครับผมผมไหว เฮ้ย ป่าเราโดนช่วยก่อน เห็นไหมมันเห็นผมนี่มันไม่กล้าเลยนะครับ นะเราก็ฟาร์มของเราไปครับผม ซึ่งการเล่นฉี่เนี่ยมันต้องเป็นแบบ คนใจเย็นนะผมใจร้อนไม่ได้มันมันต้องแบบ อารมณ์เหมือนดักอยู่ในพุ่มเหมือนลิกเตอร์นะผมแล้วเราก็ เอ้ยลิกเตอร์ แล้วเราก็ดันมันเข้ากำแพงนะผมแล้วเราก็จะได้ skill แบบนี้ครับผมโอ้โหแม่ง flick ไปก่อนข้ามกำแพงไปเลย ถึงปะวะ โอ้ skill ผมหมดพอดี แม่งเอ้ยปล่อยเพื่อนไปได้อยู่แล้วเอ้ย
An enemy has been defeated.
ฝั่งนู้นก็เหมือนจะมี แครี่อยู่สองตัวนะเป็นแวนกับสลิม ไม่รู้ set combo อะไรหรือเปล่าหรือว่าแย่งกันมาก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรากลับเลนดีกว่าขอเลือดหน่อย เลือดมาไม่ทันใจอุ้ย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 มันจะเอาผมแล้ว มันจะเอาผมแล้ว ไม่ดีนะน้องระวังล่างด้วยเฮ้ยมันกลับมาเคลียร์ creep พอดีอือหือ แม่งไม่ติดกำแพงเลย มาดิผมสู้นะ ผมสู้นะ มาดิมาดิมาดิน้องโอ้โหดันไม่โดน
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
ดันไม่โดนชิบหายแล้วมาเติมเพื่อนมาเติมมาดิเราหนีโคตรไวดูดิ มา ผมต้องกลับบ้านแล้วอยู่ไม่ได้แล้วมาช่วยก่อนเพื่อน
Carry on.
มาช่วยบนคนหนึ่ง
Legacy.
เอ้า นึกว่ายืนรอให้เราเอ้ยมาแล้ว
I don't care for fame,
ยืนรอให้ผม เคลียร์ creep ปะเนี่ยหรือว่ามันหลุดวะ
but right now I need it to feed my family.
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เอาปะล่ะเอาปะล่ะมามาเติมหน่อยเพื่อนมาดิอุ้ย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 ดันแม่งเลยโอ้โห skill ผมโดนโดนขัดมาดิมาดิน้อง เอนโซมาเอนโซมาผมจะไม่ตายผมจะไม่ตายมาดิโอ้โห เกือบโดนดึงเฮ้ยมันตามมันตามมันตาม เรียบร้อยผมรอดเฉยเลย ดูครับผม หนีคือระยะหนีของฉี่มันได้ไกลมากผม แล้วจังหวะนี้ผมก็จะไม่กลับบ้านได้ดูเดี๋ยวผมโชว์การดูดเลือดนะ ดูนะปึ๊บปึ๊บจับเวลาได้เลย
Sometimes a fight beats an argument.
อ่ะดูเวลาเองตอนนี้ห้านาที อ่ะห้านาทีสี่สิบกว่า วิ่งเก็บเลือดวิ่งอะไรก็เต็มแล้วผม เนี่ยไปเคลียร์คลิปแป๊บเดียว ปึ๊บปึ๊บ ขอนกหน่อยแล้วกันดูดิดูดูเลือดเลือดมันเด้งทีสามสี่ร้อยอ่ะเอา
Is difficult.
เนี่ยเต็มแล้วเนี่ยเต็มหลอดแล้ว เรียบร้อยเพื่อนๆอันนี้คือไม่ต้องกลับบ้านนะประมาณเวลแปด ไม่ต้องกลับบ้านเลย นะครับถ้าเรามีคลิปแล้วก็หาดูคลิปไปด้วย แล้วเราเวท buff ฟ้าได้ตอนนี้ ถ้าเวทได้ยิ่งดี ครับผม
I must carry on
เราจะได้แบบ
my ancestors' legacy.
เออไม่ต้องคอยห่วงมานะเอ้ยมันมามันมาเอ้ยโอ้แล้วมันได้พอดีเลย เฮ้ยมาตรงเวลาเหลือเกิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุตส่าห์โม้เพื่อนๆไว้ แหมคิดว่าเราจะเวทได้แม่งมาพอดี มาเดี๋ยวผมมาไล่แอมเบอรี่ไปกันก่อน อ่ะมันไปแล้วมันไปแล้ว ไล่ปึ๊บไปปั๊บเลย กลัวจัดตัวเนี้ย
Sometimes a fight,
อ้าวอยู่นี่ซะด้วยน้อง
argument.
อือหือพลิกไม่ถึงว่ะ
Deep breath.
มาดิจะเอาเหรอจะเอาเหรอดันไม่เข้ากำแพงเลยอือหือผมไม่มี skill สอง มาดิมาดิ มาดิผมไหวมานี่ก่อนมานี่ก่อนรอมาหาเพื่อนก่อนมาดิผมไหวเหมือนกันเอา เออตายแล้ว เกือบโดนหอก เกือบโดนหอกไม่งั้นตาย
ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปแล้วผมก็จะไม่กลับบ้านนะผมไปไล่ฟาร์ม creep ก่อน มีใครมาไหมเนาะเอาแหวนมาพอดีแหวนน้องเรียบร้อยครับผมโดนลัดไปหนึ่งช็อตมาดิมาดิปั๊บปั๊บโบะบะซัมเบ้โบะบะซัมเบ้เรียบร้อยอือหือ โคตรอึดเอาสลิมอยู่นี่โอ้โหแต่สองตัวว่ะเกือบโดนหอกเอาไอ้นี่มันห้าวไอ้นี่มันห้าวมาดิน้องมาดิน้องเรียบร้อย โอ้เห็นเลือดผมน้อยอ่ะคิดว่าผมไม่ไหวเหรอ บอกแล้วว่าฉีมัน offlane แบบ god จริง ดูดิ บ้านช่องไม่ต้องกลับครับผม อยู่แบบยืนเลนได้สบายเฮ้ยแบทแมนเราโดนมาดิจะทำอะไรเพื่อนผมจะทำอะไรเพื่อนผมมามาเรียบร้อย shutdown ไปหนึ่งครับผม เราช่วยเพื่อนได้สำเร็จครับผม ช่วยเคนได้สำเร็จเออผมชอบเรียกมันแบทแมนว่ะมันหายตัว ต้องขอโทษด้วยนะถ้ายังเรียกชื่อเก่ามันอยู่ เออก็มันหายตัวจริงๆอะ หายตัวก็ไม่มีอะไรนอกจากแบทแมนปะ กับผ้าคลุมมันอะเออ จะให้เรียก
Sometimes a fight
ซูเปอร์แมนก็ไม่ได้
argument.
นะผม ซูเปอร์แมนมันไม่ใช่ตัวนี้ไง มา ตอนนี้เราก็ได้ buff ฟ้าแล้วโอ้โหยืนยาวกว่าเดิมบอกเลย ไอ้แหวนมาช่องนี้ทำไมโอ้โหดันไม่โดน ดันไม่โดนแต่เราก็ยังได้คิวผมลาดเพื่อนไปสวยๆโอ้โห เพื่อนเราตายเลย แต่เราไม่ตาย ไม่ใช่หรอกเพื่อนเราหิวด้วยประเด็นอ่ะเอ้ยเฮ้ย มัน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 ตายตายเอาให้ตายเอาให้ตาย ไม่ถึงอ่ะอุ้ยอุ้ยมันดึงผม มามามาเราได้ป้อมเราได้ป้อม สวยจัดแอมเมลี่มาทำไมน้อง จะเอาอีกรอบปะล่ะบอกเลยว่าใครมัน God of Lane ตัวไหนมัน God of Lane มาดิ มาดิมาดิผมสไลด์อย่างเดียวครับผม ไม่ต้องถึงกับตันมันอะ เพราะแอมเมลี่มันเป็นตัวที่ดิ้นออกได้นะผมผมก็ เน้นสไลด์ตีสไลด์ตีนะผม หรือว่าใครถนัด skill สองก็ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันผมยังไม่ยังไม่คล่องกับ skill สองอะดิ เออ skill สองมันแบบมันต้องปล่อยค้างอะผมไม่ กล้าปล่อย
Life is difficult.
อะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับไปเราเราไปต่อกันดีกว่า อันนี้ก็คือผมแวะเติมเลือดนะผม แป๊บเดียว ระหว่างที่รอเพื่อนเกิดรอเพื่อนมารวมตัวกันอะไรประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวขอใช้เวลานี้เคลียร์ล่างก่อน
Family
เหมือนฝั่งนู้นอยู่บนกันหมดเลยนะครับ เราก็มีโอกาสได้เคลียร์ล่าง ไปเดี๋ยวเราไปรวมกลางกันเลย เฮ้ยมันมีตัวมาเคลียร์คลิปผมทำอะไรคลิปผมอะน้องมาดิมาดิ มามาสวนมาสวนมาเอาดึงไม่โดนอย่างนี้เรียบร้อยตายสวยครับผม ไม่ต้องถึงมือผม บอกเลยอุ้ย อุ้ยโอ้โหตันผมรัวจัด มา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  หาดูเลือดก่อนคลิปมาแล้ว มา คลิปป่ามาเรียบร้อยแวนตายไปหนึ่ง สลิมเหลืออยู่ตัวเดียวเหรอจ๊ะน้องเหลืออยู่ตัวเดียวเหรอเรียบเรียบร้อยครับผมอือไม่ได้คิว เฮ้ยมันเกิดอีกตัวหนึ่ง มันเกิดอีกตัวหนึ่งเพื่อน เอามันเลยปะล่ะ โอ้ได้จบแล้วเนี่ยอย่างนี้ได้จบ เรียบร้อยแตกไหมครับผมเฮ้ยแอมมี่มาเรียบร้อยป้อมแตก จะมากันก็ไม่ทันนะผม ผมผมรีบจบเพราะว่า ทุกคนเนี่ยเลือดโลแล้วไม่ไหวกันแล้วนะครับแอมมี่ก็วิ่งไปก็คือหิวคิวนะครับ ดูออกเลยว่าหิวจัดเลยข้าวไม่ได้กิน อ่ะโอเคก็ส่วนฉีของเราก็จะ ประมาณนี้เลยนะผมโหดตั้งแต่เวลหนึ่งเลยนะครับฉีสำหรับฉี นะครับส่วนเซตไอเทมเดี๋ยวก็จะเปิดให้ดู
I am Chi.
ตอนที่เรากดออกนี่แหละ นะครับเพื่อนๆโอเคก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเพื่อนๆแล้วเราก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าอยากให้เป็นตัวละครอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับผมส่วนเซตไอเทมก็จะประมาณนี้มีตัดเลือดมี ดูดเลือดแล้วก็ดาบแดงเกาะเกิดเออแบบ มีรองเท้าก็โหดแล้วว่าจริงๆสำหรับฉีบอกได้เลย นะครับ แต่ก็ ตอนนี้ผมก็ขอ ลากันไปก่อนแล้วผมเพื่อนๆก็แคปไว้ดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย